ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่าสนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต ah uh. อัสลามุอะัยกุมวาระมาตุลลวอบเบารกาตุ์พบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่านะคะเพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการสลามค่ะ เช่นเคยค่ะท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะท่านเป็นที่ปรึกษาวิจัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิระพยาบาลค่ะและท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดาขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธยาสมุทรค่ะอัสลามมะลัยกุมวเระามาตุลลอ์วะบารากาตคุณหมอคะประเด็นที่จะเรียนถามคุณหมอในวันนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการอาบน้ำละหมาดเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย มุสลิมในในชีวิตประจำวันเนี่ยต้องอาบน้ำละหมาดวันละห้าครั้งเหมือนกับที่เราะละหมาดวันละห้าครั้งค่ะเพลียนแต่ว่าถ้าใครยังมีน้ำละหมาดอยู่เนี่ยก็ยังสักรักษาได้แต่นี้ก็เริ่มตั้งแต่เช้าเลยค่ะเช้ามืดเลยในช่วงซุบะครั้งแรกนะคะมันส่งผลดีอย่างไรต่อสุขภาพไปทางการแพทย์มอ,อย่างไนอะคะค่ะ,ค,ะคือการอาบนละหมาดนี่เขาเป็นการทําความสะอาดร่างกายของเรานะคะ เส้นนี้เป็นคำตรัสของอัลลอฮฺสุบฮานะตาละเรียกก็เป็นคำสั่งอยู่ในพระมหาคัมภีร์อันกุรอานเลยว่าเป็นสิ่งที่มุสลิมทุกคนเนี่ยจะต้องปฏิบัติก่อนที่เขาจะเข้าเป้าพระองค์เป็นการทําให้ร่างกายของเขาสะอาดในพระมหาคัมภีร์อันกุรอานเนี่ยจะระบุเลยว่าให้เราล้างตัวส่วนไหนบ้างนั่นก็คือตั้งแต่ล้างมือล้างหน้าล้างล้างปากล้างหน้านะคะอันนี้เป็นคร่าวๆนะคะแล้วก็มาถึงการล้างเท้าจนถึงตะตุค่ะค่ะ อันนี้5ก็ทุก,กส่วนใช่ค่ะแล้วก็มีในพระในฮะดีสของท่านอบิลมฮามัสโรไลสังนัมเนี่ยท่านจะลงรายละเอียดเลยว่าเราจะต้องอาอบน้ำอาดอย่างไรเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยสะอาดนะคะนั่นก็คือการล้างมือทั้งสองข้างแล้วก็บ้วนปากนะคะว้วนปากแล้วก็มาล้างจมูกโดยการสูดน้าเข้าจมูกแล้วก็ล้างหน้าให้ทั่วขอบเขตของใบหน้าซึ่งทําอย่างละสามครั้งแล้วก็เอามือวัดน้ํา ลูกศรษยศของเราเนี่ยไปจนจุดด้านหลังแล้วก็กลับมาทางด้านหน้าแล้วก็เช็ดไปหูทั้งสองข้างทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกค่ะแล้วก็รวมทั้งล้างเท้าจนกระทั่งถึงตัตุมซึ่งการกระทําทั้งหมดเหล่านี้ก็กระทาอย่างละสาครั้งแล้วก็ทำด้านขวาก่อนด้านซ้ายซึ่งถ้าเราทําความสะอาดจนทั่วแล้วเนี่ยเราก็มาอ่านดุอานก่อนที่เราจะท้ะาคาสวดเนี่ยโดยอ่านเป็นภาษาอาหรับว่าอาซาดูอัลลออิลาฮิละลอ ว่าสหดูอันนามุฮัมมัดันอับดุลกอรอสูรุอัลลอฮ์มะจันนีมินัตตาวาดีะวะจะอันนีมินลมัลุตตอชิรุซึ่งในดูอาต,ต้นนี้ก็คือการกล่าวปฏิญ,ญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์สุบานอัลตาลาและท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลอะไรในสังกัมนั้นเป็นบ่าวของพระองค์และเป็นศาสนาทูตของพระองค์ข้าพระองค์ขอสํานึกผิดและขอให้อยู่ให้เป็นผู้ด,ดํารงอยู่ในความสาด ซึ่งถ้าเราได้ขอดูอายอย่างนี้เป็นประจำเนี่ยนะคะในวันกิรมิซึ่งเป็นวันตัดสินซึ่งเราเนี่ยจะรู้ว่าเราเนี่ยจะเป็นชาวสวรรค์หรือเราต้องลงนรกเนี่ยอัเราจะเราจะได้รับการตอบแทนให้เป็นชาวสวรรค์ซึ่งประตูสวรรค์เนี่ยจะมีแปดประตูนะคะ <c oughs> จะเปิดให้เราเข้าเราจะเลือกเข้าประตูไหนก็ได้คะ่ะ <c oughs> ตรงนี้ลเลยนะคะใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะไปละหมาดเข้าเฝ้าอัลลอฮธสุภารา <c oughs> านะด้วยความสะอาดในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นความสะอาดที่เราทําอยู่นี่นะคะเป็นแนวทางที่เรียกว่าไม่ได้เป็นเป็นแนวทางที่สวนสวนทางกับธรรมชาติที่ท่านอบีมุฮัมมัดสุลลัลอะไรบัสนัมได้ได้ตรัสไ,ไ,ไปเมื่อ1430ปีที่แล้วค่ะคุณหมอครับประเด็นตรงนี้คะ่ะจะเห็นว่าจุดต่างๆที่กําหนดไว้ให้มุสลิมอ่าบน,น้อนละมายยกตัวอย่างเช่นมือเนี่ยเป็นส่วนที่เราใช้มากที่สุดมันจะต้องจับนุ่นจับนี่นะคะ เพราะว่าพอจะเมื่อพอเรามาล้าง,างมือก่อนแล้วก็มาล้างที่ส่วนสําคัญเพราะเราต้องสูยุตลงไปก็คือปากและหน้าแล้วก็จมูกและผากของเรา <Okay. S 1> ทุกส่วนนี้ถูกสั่งว่าต้องทำความสะอาดในเบื้องต้นในพื้นฐานแล้วก็รวมทั้งเท้าของเราด้วยเห <Okay. S 1> ล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เชื้อโรคเนี่ยเราจะจับในส่วนต่างๆได้มากที่สุดรอบตัวเราหรือเปล่าคะถึงได้กําหนดตาม <Okay. S 1> เหมือนกับว่ารู้เสมือนว่ามนุษย์ใช้ส่วนใดมากที่สุดของร่างกาย <Okay. S 1> ในชีวิตประจําวันนะคะ คืออวัยวะต่างๆที่ถูกล้างโดยการอาบน <ique> ้ำละหมาดเนี่ยเป็นอวัยวะที่ว่าเราใช้บ่อยเพราะฉะนั้นตงส่วนเหล่านี้ก็จะสัมผัสกับเชื้อโรคนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เป็นเชื้อโรคที่เกาะอยู่กับร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นมือเนี่ยที่เราใช้จับอะไรอยู่ตลอดเวลาเองก็จะหลุดร่วงไปนอกจากเชื้อโรคจะหลุดร่วงไปแล้วนะคะความผิดของเราเนี่ยก็จะหลุดร่วงลงไปด้วยจะเปรียบเสมือนกับท่านอับดุลเบีมุฮัมมัดสลามัสยิลัมเนี่ยท่านสมปราไถนว่า ความผิดของเรานะคะจะหลุดร่วงลงไปเหมือนกับใบไม้แก่ที่ร่วงลงไปจากต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากความสะอาดความเชื้อโรคต่างๆถูกปลวไปแล้วนะคะการความผิดของเราก็ถูกลดโทษลงไปด้วยจนกระทั่งหมดไปตรงนั้นด้วยนะคะนั่นหมายความว่าทุกทุกทุกของท,ทุกการกระทำาหากเกี่ยวกับเรื่อง ข้อปฏิบัติที่มุสลิมทำในเรื่องของการละหมาดหรืออ่านละหมาดเนี่ยมันเป็นแบบฉบับที่เราต้องปฏิบัติต,ตรงนี้นอกจากในอัลกุรอานแล้วก็ตามสุนนะของท่านนาบีด้วยเนี่ยค่ะจะส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างที่คุณหมอบอกใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ยังเป็นการชำรภาพผิดข,ของเราด้วยทําให้เรานั้นได้รับการไถ่โทษแล้วก็ยังอยู่ในเป็นผู้ดํารงตนอยู่ในความสะอาดค่ะมันส่งผลลึกไปถึงจิตใจด้วยไหมคะนั่นหมายคมว่าคนที่ปฏิบัติแบบนี้เนี่ย สุขภาพหรือว่าปฏิบัติตามหลักที่คุณหมอบอก<ม>ทั้งหมดที่สลากาหนดเนี่ยสุขภาพจิตและสุขภาพกายของเขาเนี่ยจะดีไปพร้อมๆกันหรือเปล่าคะแน่นอนเลยนะคะ<ม>ว่าสุขภาพกายของเขาเนี่ยก็จะดีขึ้นเพราะเขานั้นเป็นคนที่มีความสะอาดเพราะฉะนั้นเชื้อโรคจะไม่มาแล,แล้วนระคาเชื้อโรคนี้ถูกกาจัดหมดไปและสิ่งที่เขาจะได้รับก็คือเขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยมีความใกล้ชิดกับอรรถสุมาตาราและก็ความบางอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือว่าเขามีความหวังว่าเขาจะได้พบกับพระองค์ ซึ่งหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาได้ไปอยู่ในลุมฝังศพหลังจากนั้นก็จะมีการไต่สวนบุญบาปและเขาแน่ใจเลยว่าหลังจากที่เขาอ่านนัตลรรมดแล้วเขาได้เข้าใกล้ชิดขอดูออยอย่างที่อ่านไปเนี่ยนะคะประตูสมั์จะเปิดรับเขาเพราะฉะนั้นเขามีความหวังว่าเขาจะได้พบกับพระองค์นั่นคือความหวังอันสูงสุดค่ะนั่นหมายความว่าเขาก็สามารถจะปฏิบัติตัวทั้งโลกปัจจุบันแล้วก็โลกอนาคตก็คือวันกิยามัตได้ได้ดีทั้งสองด้านพร้อมๆกันอย่างที่ ปฏิบัติตามท,ที่คุณหมอแนะนําตรงนี้ไปนะคะค่ะ,คะสําหรับนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะสัปดาห์หน้ายังมีคําถามที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการปฏิบัติศาสานกิจแล้วย,ยังส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างไรกับคุณหมออีกนะคะสําหรับวันนี้ช่วงกินดีคุณค่าต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเข้าไปสู่ช่วงของครัวฮาลานค่ะ